การบริหารจัดการขยะเป็นภารกิจหนึ่งที่ทั่วโลกให้ความสำคัญ เพื่อสนับสนุนการดำเนินงานสู่การพัฒนาที่ยั่งยืน ซึ่งถือเป็นกรอบทิศทางการพัฒนาของทุกประเทศทั่วโลก ทั้งด้านสังคม เศรษฐกิจ และสิ่งแวดล้อมไปพร้อมกัน โดยไม่ทิ้งใครไว้ข้างหลัง ซึ่งการจัดการขยะสอดคล้องกับ สี่ เป้าหมายการพัฒนา ได้แก่ หนึ่ง เมืองและถิ่นฐานมนุษย์ที่ยั่งยืน สอง การบริโภคที่เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม สาม การรับมือการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศ สี่ การใช้ประโยชน์จากมหาสมุทรและทรัพยากรทางทะเล ซึ่งจะส่งผลต่อเป้าหมายอื่นๆอีกมากมาย เช่นการขจัดปัญหาความยากจน และการมีสุขภาพและความเป็นอยู่ที่ดี โดย หนึ่งร้อยเก้าสิบสาม ประเทศ ให้การรับรองพันธสัญญาการพัฒนาที่ยั่งยืน เมื่อปีคริสตศักราช สองพันสิบห้า และตั้งเป้าหมายร่วมกันดำเนินการให้สำเร็จในปีคริสตศักราช สองพันสามสิบ โครงการธนาคารขยะเทศบาลตำบลนาส่วง เริ่มดำเนินการเมื่อปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบ มีขนาดพื้นที่ สี่จุดเจ็ด ตารางกิโลเมตร ประกอบด้วย ห้า ชุมชน ห้าร้อยเก้าสิบสาม ครัวเรือน มีประชากร สามพันหนึ่งร้อยสี่สิบสอง คน ลักษณะสังคมเป็นชุมชนกึ่งเมืองกึ่งชนบท มีจำนวนสมาชิกเพิ่มขึ้นทุกปี โดยปัจจุบันมีสมาชิก สองร้อยแปดสิบสอง ครัวเรือนเทศบาลได้ผลักดันให้อาสาสมัครท้องถิ่นรักโลกเข้าร่วมเป็นสมาชิกธนาคารขยะทุกครัวเรือน และเป็นผู้นำในการรณรงค์ประชาสัมพันธ์ เชิญชวนประชาชนในพื้นที่ให้รับรู้รับทราบข้อดีและประโยชน์การเข้าร่วมเป็นสมาชิกธนาคารขยะ โดยมีการจัดตั้งคณะกรรมการธนาคารขยะเพื่อขับเคลื่อนการดำเนินงาน และมีการซื้อขายขยะต่อเนื่องทุกชุมชนทุกเดือนเดือนละหนึ่งครั้งเพื่อสร้างแรงจูงใจในการเข้าร่วมเป็นสมาชิกธนาคารขยะ คณะกรรมการธนาคารขยะกำหนดให้มีสวัสดิการฌาปนกิจสงเคราะห์ศพละ หนึ่งหมื่น บาท ซึ่งที่ผ่านมามีการสนับสนุนเงินฌาปนกิจสงเคราะห์รวมทั้งสิ้น สี่แสนหกหมื่นห้าพัน บาท ทั้งนี้จะได้เตรียมขยายผลและผลักดันเพิ่มสวัสดิการเงินเยี่ยมไข้ กรณีที่สมาชิกธนาคารเจ็บป่วยต่อไปผลการดำเนินงานธนาคารขยะทำให้ปริมาณขยะที่นำส่งกำจัดลดลงเฉลี่ยปีละ สิบห้า ตัน คิดเป็นร้อยละ เจ็ดสิบห้า จากเดิมพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบ ปริมาณขยะ ห้าร้อยสี่สิบเจ็ดจุดห้าศูนย์ ตัน ลดลงเหลือ ห้าร้อย ตันในปีปัจจุบัน ช่วยให้เทศบาลลดค่าใช้จ่ายในการกำจัดขยะลงปีละ เจ็ดพันสองร้อย บาท รวมระยะเวลา เจ็ด ปีที่ผ่านมา เป็นเงินรวมทั้งสิ้น ห้าหมื่นสี่ร้อย บาท จากความร่วมมือระหว่างบ้านวัดโรงเรียน และความเป็นน้ำหนึ่งเดียวกันของชุมชน โดยได้รับการสนับสนุนจากจังหวัด ทำให้ธนาคารขยะเทศบาลตำบลนาส่วง มีการขับเคลื่อนอย่างต่อเนื่อง และขยายผลจากชุมชนต้นแบบไปยังพื้นที่อื่น โดยมีกลไกสู่ความสำเร็จ ได้แก่สี่ประสานสู่ความยั่งยืน ขีดคิดร่วมข่าย ขีดคือพัฒนาขีดความสามารถ คิดคือความคิดสร้างสรรค์ ร่วมคือการร่วมมือของประชาชน และข่ายคือเครือข่าย การขยายผลไปสู่องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นทั้ง สองร้อยสามสิบแปด แห่ง และสู่หมู่บ้านชุมชนทุกแห่ง
ครับวันนี้เราได้มาเยี่ยมชมธนาคารขยะรีไซเคิลของเทศบาลตำบลนาส่วงอำเภอเดชอุดมจังหวัดอุบลราชธานี จังหวัดของเรานะครับไม่ได้มีการขับเคลื่อนธนาคารขยะครบทั้ง สองร้อยสามสิบแปด อบทนะครับโดยเฉพาะที่เทศบาลตำบลนาส่วงแห่งนี้เรามีธนาคารขยะครบทุกหมู่บ้านก็ถือว่าเป็นแบบอย่างที่ดีของจังหวัดอุบลราชธานีและเราจะขยายให้ครบทุกหมู่บ้านในจำนวน สองพัน กว่าหมู่บ้านที่เรามีหมู่บ้านอยู่นะครับก็คงจะขับเคลื่อนต่อไปโดยให้เป็นไปตามแนวทางของเศรษฐกิจ ใหม่นะครับ บี ซี จี โมเดลนะครับซึ่งเราจะขับเคลื่อนให้เกิดผลประโยชน์โดยเฉพาะวันนี้นะครับพี่น้องได้นำขยะมา ขายให้ธนาคารขยะของเทศบาลตำบลนาส่วงนะครับก็ถือว่าเรามีเงินเก็บจากการขายขยะและที่สำคัญนะครับทุกหมู่บ้านแล้วก็ทุกครัวเรือนมีความสะอาดเรียบร้อยไม่มีขยะอยู่ในบริเวณบ้านก็ถือว่าเป็นกิจกรรมที่เราจะต้องขับเคลื่อนให้ครบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ในโอกาสข้างหน้าที่จะถึงครับ
ประโยชน์อื่นๆที่ได้รับจากการจัดตั้งธนาคารขยะ รู้คุณค่าของทรัพยากร ฝึกนิสัยความมีวินัยในการคัดแยกขยะ บ้านเมืองสะอาด ลดปัญหาสิ่งแวดล้อมในชุมชน สภาพแวดล้อมดีขึ้น รับผิดชอบต่อสังคมและส่วนรวม จังหวัดอุบลราชธานี โดยทุกภาคส่วนได้ร่วมบูรณาการ ขับเคลื่อนการจัดการขยะอย่างยั่งยืน และเป็นรูปธรรม เพื่อนำไปสู่การลดก๊าซเรือนกระจก บรรลุแผนพัฒนาจังหวัดอุบลราชธานี สู่เป้าหมายการพัฒนาที่ยั่งยืนต่อไป ธนาคารขยะเทศบาลตำบลนาส่วง ร่วมคิด ร่วมตัดสิน ร่วมวางแผน และร่วมลงมือปฏิบัติ